สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็ได้ปลานะครับ ที่ไปหามานะครับ พี่น้องนี่ครับ ได้ปลา
จ้า บ่าวเบี้ยวหาปลาจ้า ได้หลายๆ
ว่าจะมาให้แม่เฮ็ดแนวสู่กินนะครับพี่น้อง แม่ หวัดดีท่านผู้ชมนะแม่
สวัสดีจ้า
ครับ
เฮ็ดป่น
แม่เฮ็ดหยังสู่กินนะแม่
เฮ็ดต้มจ้ำนะจ้า ว่าสิป่นบ่ป่นดอก สิต้มแล้วก็ตำจ้ำ โอ้ เฮ็ดแจ่ว ครับ จ้ำใส่เอา
นี่บ่แม่ ปลาที่เฮ็ดป่นมานะแม่
จ้า ว่าสิเฮ็ดต้มจ้ำนะจ้า ปลาดุก ปลาดุกกับปลาเสียม ปลาเสียมกับ
เฮ็ดเมนูใดแน่ล่ะแม่
ว่าสิปิ้งปลาสลิดใหญ่นำนี่แหละ นี่ๆ ปิ้งปลาสลิดใหญ่นำ
โอ้ ปลาสลิดใหญ่ที่ได้มาแล้วครับ
จ้า ปลาสลิดใหญ่ นี่ ปลาสลิดใหญ่ กับปลาปากตัวหนึ่ง อันนี้ก็อิ่มอยู่ดอก
เอาไปต้มมาเป็นแม่ปลา
จ้า แม่สิเอาไปต้มก่อนบัดน่ะ
นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
จ้า เอาเกลือใส่ก่อนจ้า
แม่เฮ็ดต้มปลานะครับ
ปลาจ้ำจ้า มื้อนี้นะ
โอ้ เอฟเฟกต์หลายครับพี่น้อง
จ้า
ควัน
เออ ควันเนาะ
แล้วเราบัดนี้แม่
แล้วแล้ว เจ้าปลาใส่หม้อ
ปลาลงมานะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หม้อเริ่มเดือดแล้วครับ แม่
ปลาใส่กันนะจ้า หม้อเดือดแล้วจ้า
ต้มปลานะครับ
จ้า ปิดไว้ก่อนจ้า
ครับ บัดนี้พี่น้อง
ปิ้งปลากันจ้า ปิ้งปลากับต้มปลาเนาะ บ่าวเบี้ยว
ครับ
ตำบักถั่วเนาะ
ปลาห้อยเกลือป่ะแม่
ปลาห้อยเกลือแซ่บๆ กับตำบักถั่ว
วันนี้กินกับพ่อกับแม่นะครับพี่น้อง เพราะว่าพี่เจ้าเสริมมันไปธุระเนาะครับพี่น้องมื้อนี้
อยู่นานำแม่พี่เลย
ครับพี่น้อง ปลาห้อยเกลือครับ
ห้อยเกลือกันนะจ้า
ไฟเฮาก็พร้อมแล้วนะครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวก็ดังไว้พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวจะปิ้งนะครับ แม่ห้อยเกลือนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
จ้า ปิ้งกันนะจ้า
ให้แม่ปิ้งปลาแล้วครับ มีเมนูมื้อนี้มีสองเมนูป่ะแม่
จ้า แล้วก็ไปเก็บบักถั่วมาตำตัวลูก
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
ปิ้งปลา
ปลา ต้มปลาจ้ำ
ต้มปลาจ้ำนะครับ จ้า เป็นโดปลาดุก
หามาก็เฮ็ดกินไป สารบ้านเฮา
ครับพี่น้อง
กินง่ายๆ
ปิ้งปลานะครับบัดนี้พี่น้อง
จ้า จ้า ใกล้สุกแล้วจ้า โอ้ แต่มันเนี่ยมันโดน มันเด้ ปลาสลิดใหญ่เนาะ
ครับพี่น้อง
สุกแล้วบัดเนี่ย
ปลาสุกแล้วครับ
พุ้นน่ะ โอ้ สุกดีเนี่ย
พอดีเนาะแม่เนาะ จ้า มาใหม่เนาะ
พอดีแล้วจ้า
แม่ จ้า ปลาใส่จานนะครับ
จ้า สุกแล้วจ้า
ครับ จ้า พี่น้อง
จี้กันเด้อจ้า จี้กระเทียม จี้หอมแดง จี้บักพริกสด นี่ไว้สิตำใส่ต้มปลาจ้า
ครับ
ต้มจ้ำเอาเนาะ บ่าวเบี้ยว
ต้มจ้ำครับพี่น้อง แม่เฮ็ดสู่กิน
<laughs> มาป่องต้มป่น ต้มป่นดอกเฮาต้มจ้ำเอา
ครับ แม่แกะเกียน
จ้า
กระเทียมหอมแดงกันเนาะครับ
ก็บ่อยู่ได้มื้อนี้กินแต่เฮานี่ละ
ครับ
สุกแล้วไป โอ้ สุกแล้ว น้ำจะบกละ
สุกดีขนาดครับพี่น้อง
จอมมากัน สุกแล้ว สุกแล้ว น้ำบกหมดแล้ว โอ้ เปื่อยจะไป เปื่อยดีปานหยัง ไปจ้า สุกแล้วจ้า
สุกแล้วนะครับ
ปรุงกันนะจ้า
ครับ บัดนี้พี่น้อง
<laughs> ตำแจ่วกันจ้า ตำแจ่วสิใส่อันตำต้มปลาจ้ำกันจ้า
ตำแจ่ว
ตำแจ่วแล้วก็
ต้มปลานะครับ
ต้มปลาจ้า บ่ป่นจ้า
สูตรจ้ำบ่แม่
สูตรจ้ำ
จ้ำเป็นโตนะครับพี่น้อง
จ้ำเป็นโตจ้า
หอมจังนะครับพี่น้อง กระเทียมกับ
จ้ำเป็นโต กระเทียม จี้กระเทียม จี้พริกสด แล้วก็หอมแดง สามอย่างนั่นล่ะจ้า
ครับ เดี๋ยวแม่ตำกันครับพี่น้อง
จ้า จ้า ปรุงกันนะจ้า
ตำแล้วละบ้านๆ นะแม่
ตำแล้วแหละ ปรุงแจ่วกันจ้า
ใส่น้ำปลานะครับพี่น้อง
จ้า ใส่ผงชูรสจ้า
ผงชูรสนะครับพี่น้อง
ผงชูรส ใส่มะนาวจ้า
มีน้ำปลา
เฮ็ดเป็นแจ่วนี่แหละจ้า
ผงชูรส มะนาวบ่แม่
จ้า มะนาว
ได้ใส่น้ำปลาร้าอยู่บ่เนี่ยแม่
ใส่น้อยหนึ่งก็ได้ ใส่น้อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาใส่ต้มแล้ว เฮาบ่ได้ใส่ยาก
เป็นแจ่วจ้ำนะครับพี่น้อง
จ้า เฮาใส่น้ำต้มแล้วเด้ เฮาใส่น้ำต้มแล้ว บ่ได้ใส่ยาก
บ่าวเบี้ยวทั้งหิวข้าวพร้อมครับพี่น้อง
<laughs> บ่าวเบี้ยวก็ไปหาปลาหมดมื้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ หาปลาอยู่นำเอื้อยเพิ่นหมดมื้อ
นี่แหละครับ แจ่วจ้ำครับพี่น้อง
จ้า จ้า หอมป้อมน้ำซอยใส่กันนะจ้า
ใส่หอมแล้วรสบัดนี้แม่
แล้วแหละ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ แจ่วจ้ำนะครับพี่น้อง
แจ่ว จ้า
เขาก็ปลาที่เขาต้มไว้นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวกันนะจ้า ใส่ปลา
ครับพี่น้อง
ตักปลากันจ้า
เนี่ยตักปลาใส่จานแล้วครับ
ปลาใส่จานกันนะจ้า ปลาบ่าวเบี้ยวไปหามาแล้วล่ะจ้า ไปหว่านแหบ่บ่าวเบี้ยว
บ่าวเบี้ยวหว่านแหนะครับพี่น้อง
หว่านแหได้ปลา
ปลากระแยงกะหลายครับพี่น้อง
กระแยงน้อยหลายหลาย ตัดหัว คั่วตัดหัวไว้กัน
ครับ ปลาดุกกับปลาธรรมชาตินะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ปลาดุกกะโตบ่ใหญ่ดอกจ้าปลาดุกธรรมชาติบ้านเฮา
ต้มจ้ำ
ต้มจ้ำเอาเนาะ บ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับ
น้ำใส่หน่อยหนึ่ง
แซ่บเนาะครับพี่น้อง
เอาแจ่วใส่กัน ให้กินลองเบิ่งนะจ้า
ครับ ลองเอาสูตรแม่ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง
สูตรยาย
สูตรแม่ฮูนะครับ นี่ครับ
จ้า
นี่ครับพี่น้อง แม่ก็ตำแจ่วแล้วก็มาราดใส่ปลาเลยครับ
ใส่ปลาแล้วจ้า แซ่บไปแบบนึงจ้า แซ่บ
คล้ายๆ ป่นปลาแล้วเนาะแม่เนาะ
คล้ายๆ ป่น แต่ว่าเฮาเพียงแต่
อันนี้
ตำแจ่วแล้วก็เอามะนาวใส่ ก็ออกรสส้มอร่อยแน่หน่อยนึงจ้า
ข้าวเหนียวฮ้อนจ้ำมาเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนจ้ำจ้า
นะครับ เสร็จไปเมนูหนึ่ง
จ้า ตำบักถั่วกันนะจ้า
เนี่ย
ถั่วกับปิ้งปลากันเนาะ
ตำบักถั่วปิ้งปลา
จ้า
ต้มปลาจ้ำนะครับพี่น้องสามเมนูครับมื้อนี้
จ้า <laughs> สามเมนู
ครับพี่น้อง แม่ตำถั่วครับ
ตำถั่วกับปิ้งปลาแซ่บๆ กันเนาะ ปิ้งปลาฮ้อนๆ ก็แซ่บ
ปิ้งปลาฮ้อน ต้มปลากันแล้วนะครับ จะตำถั่วแล้วก็แซ่บๆ เหมือนกันเนาะครับพี่น้อง
ตำถั่วกินกับปิ้งปลากันนะจ้า ถั่ว ถั่วสาวเสริม บักเล่นของสาวเสริม ผัก
พี่สาวเสริมมันปลูกไว้เนาะครับ
สวนเฮาล่ะจ้ะ
พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง
<laughs> พอได้อยู่ได้กิน
ว่างๆ บ่าวเบี้ยวก็จะได้ขุดอันหนามผักซอยพี่สาวเสริมไปพร้อมแล้วครับ เพราะว่า
จ้ะ
ช่วงนี้บ่าวเบี้ยวก็ได้มาซอยการซอยงานพ่ออยู่ไฮ่อยู่นาไปแล้วนะครับพี่น้อง
จ้า บ่าวเบี้ยวบ่ได้เฮ็ดงานแล้วนะจ้า <laughs> บ่าวเบี้ยวมาซอยเวียกอยู่พี้
ขอมาใช้ชีวิต อยู่
นำพ่อนำแม่พี้ เฮ็ดนำเอื้อยอยู่พี้
นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวเบี้ยวนำเด้อครับพี่น้อง แม่ตำมันนะครับ ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ
แล้วล่ะจ้า
แต่แซ่บนะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่สวนพี่สาวเสริมนี่นะครับพี่น้อง
ถั่วกับถั่วสาวเสริม เล่นกับเล่นสาวเสริม
ปลูกผัก
พอได้กินอยู่จ้า
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะครับพี่น้อง
บ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวเฮา
ใส่แต่นี่ครับพี่น้อง
จ้ะ
หอมครับพี่น้อง แซ่บครับ
จ้ะ
ไปครับพี่น้อง มันแซ่บๆ เหมือนกันนะครับ
แซ่บเหมือนกันนะจ้า
นี่ครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ อันนี้ทอดไข่น้องอินซันนะครับพี่น้อง นี่ครับ มีต้มปลาจ้ำ แล้วก็ตำแตงนะครับ
ตำถั่ว ตำถั่ว
เออ ตำถั่ว บ่ผิดครับพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยนำครับ แล้วก็ผักเฮาครับ นี่ครับ มีผักชี ผักหอมเปรย์ ถั่วนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ไปครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันเนาะครับ
ตำถั่วกับว่าตำแตง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาแล้วครับพี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับ
ข้าวแลงนำกันนะจ้า บ่าวเบี้ยวหาปลามาแล้วค่ะ มาปิ้งปลาจ้า ปิ้งปลาสลิดกับปิ้งปลาปาก
น้องอีสานมันกินทอดไข่นะครับพี่น้อง
ปลาตะเพียนล่ะจ้า ตัวหนึ่ง แล้วก็มีต้มปลาดุกกับต้มปลาเสียมจ้า ต้มจ้ำนะจ้า
เอาเด้อครับพี่น้อง
ตำถั่วจ้า เอาเด้อจ้า
เอาเด้อครับ แซ่บๆ กันเนาะครับพี่น้อง
จ้า ลาวปลาบ่ลูก
เดี๋ยวย่า
เดี๋ยวย่าปลาให้ เดี๋ยวย่าปลา เดี๋ยวย่า เดี๋ยวปลา เดี๋ยวย่าดูให้ก่อน เดี๋ยวย่าจะกินปลาจ้า ย่าว่ากินทอดไข่นำน้องของแม่เพิ่นป้อนข้าวน้องเนาะ
ต้มจ้ำได้
ซ้อนแม่ แม่ป้อนข้าวบ่ยอมเข้ามากล้องเลย เอิ้นอ้วนก็ผิดใจซิมื้อนี้ เอิ้นอ้วนก็บ่ได้
พอจ้ำนี่แล้วก็ได้
ดู เพราะว่าย่าไม่เห็นอะไรเลย ดูดี ดูก้างดู มีก้างไหม มีก้างเหรอ มีเหรอ เออ ดูดี
ไม่เอาข้าวไข่ไหม
ข้าวไข่
ครับพี่น้อง
อันนี้จ้า
นะครับ
แซ่บๆ ต้มปลา ต้มปลาจ้ำ อยากเดินให้อยากเบิ่งเอาละ อยากเบิ่งเอาละ อยากเบิ่งเอา เอาเข้าใส่ เอาเข้าใส่ลูก เอาเข้าใส่ ปลาสลิดใหญ่ มันดีดี
จานให้ละ
จานพอแล้วพี่เลย
เงียบแซ่บครับพี่น้อง
โอ้ มันน่ะ มันน่ะ มันเนาะ มัน
ส้มจ้ำครับ แซ่บปลาดุก
ส้มจ้ำเนาะ <laughs> ส้มไล่ๆ จ้ะ ส้มจ้ำ มันป่นกับบ่ได้ใส่มะนาว
มาครับพี่น้อง เนี่ยครับ ต้มจ้ำ แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บุกกับพี่สาวเสริมเหมือนกันนะครับพี่น้อง
ครับ ปลามันอันของใหญ่มันจ้ะ ของ
น้ำเริ่ม
สูบ เพิ่นสูบใส่น้ำมันบ่
น้ำอยู่เบิดแล้วแม่
จ้ำเกลือใส่หน่อยละ จ้ำเกลืออยู่ตัวปลาเนาะ จ้ำเกลืออยู่ตัวปลาใส่ แต่ปลานี่ก้างหลายเด้น่ะ ต้องเอาปลาสลิดเนาะ ปลาสลิดมาละ
ค่อยกินเนาะ ก้าง
ค่อยๆ กิน ก้าง แต่ว่าคันนั้นเฮาคั่วเอียด เฮาหั่นดีๆ ค่อยบ่มี อันนี้เฮาปิ้งสดๆ นี่
ส่วนนี้แซ่บครับพี่น้อง สูตรต้มจ้ำนี่ครับ
แซ่บจ้า ต้มจ้ำแซ่บ
เรื่องมีอะไรหรือเปล่า มีบนเตาเนี่ย ไม่ใช่ไหม้แล้วเหรอ
เออ ไว้นั่นแหละลูก กินเลย กินเลย
นกไม่ใช่ตัวเดียวเหรอ
เออ กินเลย ยังไม่สุก
ครับพี่น้อง คือตำถั่วครับพี่น้อง
ใช่ไหม แต่ตอนนี้กินอ่ะ ที่ร้านเลย ทำเป็นตัวเลย
นะ เอาเลยนะ จาน
ก็ไม่ทำเลย
ดูก้างด้วยนะ ดูก้างด้วยนะลูกนะ ก้างไม่เห็นอะไรนะ ปลาย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ใส่พอแล้วเหรอ เออ โอเค นั่นแหละ ถึงจะอร่อยดี เอาหรือยัง
ปลาอย่างนี้ก็ไม่ได้รับการอะไร
มันปลาปาก
แซ่บ แซ่บครับ
ปลาปาก
เอาเด้อ
ปลาปากก็เรียกปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเนี่ยนะ
ปลาตะเพียน มาแล้วจ้า จ้ำกันจ้ะ
พอกินได้ไหมครับ ก้างหลาย ครับ ต้มเปื่อยๆ นะครับ จ้ำ เอาเลย
ยังเลย อะไรติดตาม
แมงไหม้ไว้
มีนะครับพี่น้อง มีแมงไหม้รบกวนนะ
ออกละ
โอ๊ย แม่ แม่
มาแล้วครับพี่น้อง
กินซ้ำแล้วกินข้าวกับทอดไข่เนี่ย เพิ่นป้อนอยู่นี่จ้ะ นางป้อนข้าวอยู่ น้ำ น้ำหา
ครับ พี่น้อง ผักกระเดา ยอดผักกระเดา ผม
<laughs> น้ำเราอย่าบ่อันนั้น บ่ลวก
บ่ลวกก็แซ่บครับ
ปลาสลิดมันๆ เนาะ คนไปปล่อย ไปได้สาม
มีสาวมันก็บ่ได้กินข้าวนำนะครับพี่น้อง ไปธุระ ครับ ไปเมื่อย เวลากลับมาหมดแล้วครับ
<laughs> ดูก้างนะลูกนะ ก้างเยอะเด้อ ดูก้างเด้อ ข้าวใส่เลย
ปลากระแยง สุดยอดเลยปลากระแยงเลย
โอ้ แยงหลายเนาะ
งมแฮงก็บ่ได้
เห็ดก็ตัดหัวเลยจ้ะ
มื้อนี้หาที่ไปบ่
ได้ครับ
หาที่ไปบ่มื้อนี้ หาที่บ่มื้อนี้
หาที่ หวานนั่น
หาห้างพอ
ห้างพอ ห้างได้กินแล้วปลาบ่ค่อย ปลาน้อยก็บ่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้พอได้นั่นอยู่ครับ น้ำบกพร้อมครับพี่น้อง หาไปหามาปลาเน่าแล้วแม่นอยู่ในน้ำคนน่ะ ฟูขึ้นก็มี
ผมบอกเลย
มาจ้า แซ่บๆ ต้มปลาจ้ำ ก็รสชาติแบบนึงจ้ะ เนื้อป่นก็แบบนึง แบบมันจะออกส้มๆ จ้ำ
อันนี้เขาเจ้าก็ไปหา เขาเจ้าหาเมื่อแล้ววันหนึ่ง
เอาน้ำมาให้ยายกินด้วยนะ
ปลามันฟันละ แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บบ่ ต้มจ้ำบ่แซ่บ
ครับครับพี่น้อง นะครับ แซ่บมันครับ ต้มตัวจ้ำป่นครับพี่น้อง
น้ำมันเป็นอย่างนั้นเลย แล้วแก้วอยู่เทิงนี่ล่ะ แก้วอยู่
เมื่อมันกินข้าวสวยมันไป ว่าแบบไปอยู่ครับพี่น้อง
มีสามีติ
แม่น
มีสาเพิ่นเฮ็ด สูบน้ำออก มีสามีปลา
มีสาน้ำยังเหลืออยู่ อันแห้งแล้วครับ
เหลือหลายอยู่บ่ น้ำนะ
ว่าแม่ หมดแล้วน้ำเลย ผ่อนลงอ่ะ
ไปสูบน้ำคืนพร้อมบ่
เฮ้ย กินไปก่อน
เอาเฮียมันก็สูบใส่สา พักไว้ ไว้ใส่เขามัน
ไปยากกัน
ได้พ่อ ครับพ่อ
เครื่องเกียร์ที่ตัวปลาไปยาก
ครับ ครับ
พ่อก็เลี้ยงงัวมาใหม่แล้วครับพี่น้อง หิวข้าวก็ดี น้องอีซันนะครับ นั่งกินทอดไข่ครับ ได้เลยนะครับ ครับ กินข้าวเลย ป้าน้าอากินข้าวด้วยกันนะคะ
มาเลย เอฟซี กินข้าวด้วย กินข้าวด้วยกันนะคะ
ป้าน้าอากินข้าวด้วยกันนะคะ
เรียกเลย
เดี๋ยวมื้อใดบ่าวเบี้ยวได้อยู่บ้านนะครับ ก็สิกินข้าวกับครอบครัวคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
ช่วงนี้ก็มาซอย ครับ พ่อซอยแม่อยู่พี้จ้ะ มาพี้
กินอยู่บ้านนำ กินอยู่นานำนะครับพี่น้อง
เอามาก็ไปปล่อยงัวซอยพ่อไป
เอาร้อนหน่อย
จ้ะ
บ่ได้ตัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้ บ่หามันหรอกครับ
บ่หามันหรอก
บ่หามันกินข้าวตัวใหญ่ เขาเจ้าเป็นเซียนนะครับ เซียนหาปลา
เอ้า ตั้งเสียอยู่นั่น
บ่าวเบี้ยวก็มาตอนนี้ได้ไปหาปลาเลยนะครับพี่น้อง
ไปเที่ยวเพิ่นเก็บแน่บ่ล่ะ
ปลามันจืดไง
นี่อยู่ข้างในมันจืด
คนหลายบ่
ครับ ไม่ว่า
คนหลายบ่ครับ
อร่อยนะน่ะ
หวานนี่หลาย มื้อนี้บ่มีแล้วครับพี่น้อง น้ำหมดแล้ว มันเหลือแต่ปลาน้อย เจ้าเลยบ่อยากไปหา
เขานี่เขาเริ่มมากินแล้ว หลายแล้ว
สำหรับเฮาก็ถือว่าน้อยนะครับ นะครับ ปลาธรรมชาติเนาะ ได้รุ่นนี้ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ระวังโดนน้ำพริกนะ ผักกะเดาครับ ดึงใส่เลยนะครับ
โอ้ ก้างงาม แต่ตะเพียนมันก้างหลายแล้วจ้ะ แต่ว่าเฮาต้องหั่น หั่น หั่น
ระวัง
เจ้าอยู่นะ ระวัง
หนูระวังก้างนะ
เอาก้าง
ตรงที่เราเอาอยู่ไม่มีก้างเลย
เออ
เยอะมาก
ก้างดีๆนะหนูนะ ก้างดีๆนะ
ครับ ครับ เนี่ย คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็นะครับ อิ่มแล้วนะครับพี่น้อง เอาเมนูนี้นะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง พ่อก็อิ่มพอดีนะครับพี่น้องนะครับ กดติปนะครับพี่น้อง แซ่บขนาด ครับ นั่นแหละครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ บ่าวเบี้ยวก็ได้มาเฮ็ด
จ้า
จุดนี้แล้วนะครับพี่น้อง
ลูกชายนำแน่
ก็อยู่หาถ่ายทอด หาอยู่หากินถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
อยากให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งถ่ายทำนี่นะ
ฝากไว้นำด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า